ที่ผ่านมาเนี่ยผมอ้างอิง <coughs> ความเห็นของคุณหมอมาตลอดนะครับว่าคุณหมอเชื่อมาตลอดเป็นท่านแรกๆที่บอกว่ารอบสองมันมาแน่ แล้วมันก็จะหนักกว่ารอบแรก
ครับ
วันนี้มาถึงแล้วใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ครับ ก็ ถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้มันมากกว่ารอบแรกอยู่ถึงแม้ว่าจำนวนสัดส่วนของคนที่หนักเมื่อเทียบกับครั้งแรกยังไม่ต่างกันนักแต่ว่าเราจะเริ่มเห็นตัวเลขคนเสียชีวิตเห็นไหมครับแล้วก็เราจะเริ่มเห็นจำนวนต่อวันเนี่ยมันเยอะกว่ารอบแรกชัดเจนแล้ว
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นครับ
อืม ค่ะ
ความยากในการควบคุมตอนนี้คืออะไรครับคุณหมอครับ
ก็คือรอบนี้ต่างกับรอบแรก <coughs> รอบแรกเนี่ยบุคคลที่ติดเชื้อบุคคลเสี่ยงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมายก็คือที่ผับ ที่สุขุมวิทกับที่สนามมวยงั้นคนเหล่านี้พอเราประกาศมาปุ๊บเขาก็วิ่งมาให้เราตรวจ
ครับ
และขณะเดียวกันเขาไปคุยกับใครเขาก็ให้ข้อมูลเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจำกัดวงในการสืบสวนได้เร็วแต่รอบนี้ไม่ใช่รอบนี้เนื่องจากแต่ละจุดนั้นเรามีการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเช่น
อืม ค่ะ
ที่สมุทรสาคร เอาตั้งแต่แรกเลยคือตั้งแต่ที่ท่าขี้เหล็ก คนที่ไปที่ท่าขี้เหล็กก็ไม่อยากเปิดเผยตัวเพราะตรงนั้นไปแหล่งที่อโคจร ซึ่งไม่ควรไปก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันไปถูกไหมครับก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเต็มที่พอมาสมุทรสาครเรามีแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะยิ่งที่ผิดกฎหมายเขาก็เปิดเผยตัวไม่ได้ก็เริ่มเกิดมีเหตุการณ์เพราะเขาก็กระจายออกจากสมุทรสาครไปก็จะเริ่มมีการกระจายที่ระยองก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกกลุ่มที่เป็นบ่อนการพนันซึ่งผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
คนเหล่านี้ก็ไม่เปิดเผยตัวไปคุยกับใครก็ไม่เปิดเผยก็มีโอกาสบ่อนไก่ที่เริ่มที่อ่างทองตอนนี้ก็กระจายไป4จังหวัดแล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันรอบนี้ต่างกันกับรอบแรกตรงนี้ในส่วนของการโอกาสที่จะแพร่กระจายจำนวนเคสที่เยอะขึ้นเนี่ยมีน้ำเป็นแบบนี้
ครับ
รอบนี้ดีกว่ารอบแรกตรงที่ว่าในกระบวนการรักษา กระบวนการรักษาคือเรามีอุปกรณ์ต่างๆพร้อมมากกว่ารอบแรกเพราะมีการเตรียมสิ่งต่างเหล่านี้ไว้ก่อนแล้วก็เรารู้จักกับไวรัสตัวนี้มากขึ้นรู้ว่าอะไรมีความจำเป็นอะไรไม่จำเป็นก็ส่วนนี้เอาเป็นว่าที่ผมเคยพูดไว้ยุทธศาสตร์ต้นน้ำ
ครับ
ยุทธศาสตร์ปลายน้ำต้นน้ำคือจำกัดให้คนติดเชื้อน้อยลงตอนนี้ยังไม่ดีเท่ารอบแรก ยุทธศาสตร์ปลายน้ำตอนนี้เรามีแนวโน้มสถานการณ์ดีกว่ารอบแรกงั้นถ้าต้นน้ำทุกคนช่วยกันและสามารถดึงจำนวนคนไข้ลงมาได้จำนวนคนติดเชื้อลงมาได้เนี่ยมันก็
ค่ะ
จะดีขึ้นครับ